นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ 19 มิถุนายน 2565 ตรงกับวันอาทิตย์แรม 5 ค่ำเดือน 7 ปีขาน วันนี้ไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับสีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่าทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือวันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นหยกมรกตพลอยสีเขียวหินสีเขียว เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสอสราสอบรสีสอเสือ หอหีบรอจุราออ่างและหอนคู่ เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างสอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตมตักถอฐานทมโททอพุทธเท่าและนอนเนน Mindset วันนี้ เซตก็อดดินกล่าวไว้ว่า จะขายอะไรให้ดูความต้องการของลูกค้าแม้สินค้าดีมีประโยชน์แต่ไม่ตรงความต้องการ มันก็จะไม่มีคุณค่าใดนะครับขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ